ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Dr. BallXD นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในกับเกม Attack on Titan เหมือนเดิมครับผม และวันนี้ครับ ก็น่าจะได้เข้าสู่ภารกิจนะครับผม เอาพักผ่อนซะ โอ้ไล่กูไปนอน แต่รู้สึกว่าจะไม่มีการอัปเกรดอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะคุยกับโคนี่นะฮะ ซึ่งโคนี่ก็ยังสงสัยกับไททันตัวนั้นอยู่ครับ เหมือนไททันจะมีอะไรบางอย่างนะ
ところでコニー、
โคนี่
お前の村はどうだった？
นายกลับบ้านไป
壊滅した。
ถามคนนี้ว่าคนนี้กลับบ้าน
踏み潰された後だった。
ไททัน มันทำลายทุกอย่างหรือเปล่าเนี่ย
そうか。
โอ้
そりゃ。
ฉันขอโทษนะ
でも、みんなうまく逃げたみたいで、
แต่รู้สึกโชคดีนะ
それだけは良かったんだけど。自力じゃ動けねえ体で、なぜか俺の家で寝てやがった。
コニー、まだ言ってんのか、お前は。
เหมือนว่าไลเนอร์ฮะ
お前の母ちゃん巨人だったのかよ、コニー。
แม่แกเป็นไททันเหรอโคนี่
じゃあなんでお前はチビなんだよ、おい。
もう、うるせえな。
เงียบปากไปเลยยูมิวมันไม่ใช่เรื่องตลกอะ
バカらしくなってきた。
その説が正しければ、
เดี๋ยวที่บอกว่าแม่นายเป็นไททันอะ
お前の父ちゃんも巨人なんじゃねえのか。
จะตายเพราะถูกไททันกินหรือเปล่า
じゃねえと、ほら、
หรือว่ายังไง
できねえだろ。
ฮะคนนี้
うるせえ！クソ女、もう寝ろ！
ฉันบอกให้เงียบปากไง
いやいや、今の話じゃそうとしか考えられねえだろ。
だからもう黙ってろ、このクソ女！
เหมือนโคนี่จะโมโหครับ
さて、
เกี่ยวกับที่ว่ายูมิวนะฮะพูดแบบว่า
おしゃべりはこのくらいにして、君たちはもう休んでくれ。
เสียสีถากถางความคิดของโคนี่นะฮะ แต่โคนี่นี่น่าจะรับรู้อะไรบางอย่างแล้วแหละนายนอนเถอะ เรื่องบางเรื่องให้จัดการเอง โอ้ยกีตาร์เป็นห่วงเราอะถามว่าเธออยากพักผ่อนเนาะเธอดูเหนื่อยๆนะ และนี่ครับเป็นข้อมูลของไททันสัตว์ป่านะฮะ Beast Titan Beast Titan ฮะ เฮ้ยทุกคนตื่นเร็ว ฮะ อะไรอะ
屋上に来てくれ。全員すぐにだ。
ขึ้นไปบนหลังคาเร็ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ เราขึ้นมาบนหลังคาครับ แล้วก็
明かりが出てきて気がついたら。
เราเห็นอะไรเนี่ยทำไม ไททันมันถึงมาที่เนี่ย คือปกติแล้วจริงๆนะครับก็คือว่าไททันจะไม่ตอบรับแสงสว่างนะครับผมก็คือถ้าเป็นตอนกลางคืนมันก็จะแบบว่าพักผ่อนนะครับ แต่คนที่พามาฮะก็คือไททันสัตว์ป่าตอนนี้ฮะ
巨人っていうか、ありゃ獣じゃねえか。なあ。あいつ、壁の方に。
ดูเหมือนว่ามันจะไป โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่
ざけんじゃねえぞ。
新兵は下がっているんだよ。
เอาว่ะ
けど君には戦ってもらおう。ここからは
โอ้ มีบอกว่าเราอ่ะใช้เครื่องมือเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติดีนะเธอต้องมากับเราหัวกะทิอยู่แล้วฮัลโหล เราหัวกะทิอยู่แล้วครับ และแล้วครับก็เริ่มครับเกี่ยวกับ
まずは塔の周りの巨人から片付けようか。
การปกป้องนะฮะ
すまない。頼んだよ。
ふざけやがって。やるしかねえってのか。
ตัดแขนก่อนเลยครับของเยอะของเยอะดีนัก
塔には無防備な新兵たちがいる。
โอเคฮะตอนนี้เราต้อง
あそこだけは絶対に守りきらなければ。
จัดการตัวนี้ก่อน เรียบร้อยฮะ
救援要請を確認。
เรียบร้อยครับ
私が向かいます。
片付けよう。こんなもんか。相手になるよ。
มานี่เลยคอมึงเนี่ยคอขอหน่อย เรารู้สึกเหมือนว่าไททันจะขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ
これで塔の周りの巨人は大体片付いた。
เดี๋ยวลองไปกันก่อน เพราะว่ามันมี
さすが調査兵団。
ค่าความคงทนขึ้นนะครับคือเราเหมือนเราว่า
他のわけが違う。
เราต้องปกป้องไปด้วยนะฮะ ภารกิจเราต้องปกป้องที่นี่ เอ้ย ไททันมาทางเหนือฮะ
あれは後ろからまた巨人の群れが近づいてきています。
ในเมื่อมันมาทางเหนือใช่ไหม ได้ นี่ไงเหนือความคาดหมายไหมล่ะ สร้างรอเลยก็แล้วกันมา นี่เลย
まずいな。これじゃキリがない。
ต้องขึ้นมาทางด้านนี้ก่อนฮะ คือตอนนี้ผมจะไม่ค่อยได้เก็บของฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มเอา
すごい活躍ね。
เรียบร้อย ตรงนี้เรียบร้อย เฮ้ย เบรกยั้งบ่อยไปไหม <laughs> โอเค อ๋อ ช่วยได้ทันฮะ ยังช่วยได้ทันอยู่
おかげでなんとかなったよ。
ยังช่วยได้ทันอยู่
ここからは私も手を貸そう。
ผมนึกว่าผมพลาด mission ไปแล้ว mission หนึ่ง นี่ไง มารู้จักซะบ้าง นี่ไงพร้อมกับลูกปืนใหญ่ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวเราสร้างป้อมปืนตรงนี้ก็แล้วกัน
あらかたやったぞ。
โอเค
この塔のおかげだね。
ไปครับ
こんな好条件で戦えることなんてめったにないよ。
いや、なんとかしのげそうだな。
こんなもんか。
โอเค ช่วยเรียบร้อยฮะ
なんだ。壁の方角から投石だと。
このまま全員で固まっていては。
เหมือนจะมีก้อนหินนะฮะ ก้อนหินร่วงเหรอ
戦闘開始。各自塔の防衛に当たるんだ。君は塔の周辺に迎撃用の拠点を設営してくれ。
โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยคนทางนู้นก่อน
任せたよ。
เพราะว่า ตอนนี้ต้องขึ้นละ ต้องกลับข้างบนละ
この巨人、邪魔しやがる。
เรียบร้อยฮะ
このままでは塔の防衛に向かえないぞ。
ไม่มีหินร่วงชิบหาย เพิ่งเคยเห็น มันนี่
壁の方に歩いていた。あの獣の巨人の仕業か。
อะไรอ่ะ
すまないな。これで塔の守りに専念できる。
โอเคถ้าตรงนี้หมดฮะ ไปต่อฮะ โอเค เรียบร้อย ต้องรีบฟันก่อนฮะ อ๋อ โอเค เรารู้แล้วว่ามันให้เราทำอะไร รู้สึกว่าด้านบนเราจะยุ่งเหยิงหน่อยนะ มา อ้าว เฮ้ย เออ โอเค ต้องจัดการฝั่งนี้เสร็จก่อนฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นทางด้านของป้อมปืนใหญ่อย่างเดียวฮะ เราไว้กันเนาะ เอาไว้กันไททันเกิดใหม่นะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีตัวหนึ่งเนาะ โอเค ล็อกคอได้ละ เรียบร้อยครับ
巨人多数接近。なんて勝った。
อ๋อ ถ้าเกิดฆ่าตัวที่ว่ามันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องการแล้วเนี่ย มันก็จะโผล่ขึ้นมาครับสำหรับแท่นนะฮะ แล้วดูเหมือนว่าจะมีอยู่2ตัวเนาะ อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปกำจัดตัวด้านบนก่อน เรียบร้อย บังอาจ บังอาจ บังอาจมายุ่งวุ่นวาย บังอาจมายุ่งวุ่นวาย โอเคฮะ เราเจอแล้วครับ ก็คือว่าต้องกำจัดตัวนี้ก่อน เรียบร้อยฮะ แล้วก็ จัดการตัวนี้
すごい活躍ね。
โห สุดยอดมากเลยค่ะ แน่นอน โอเค ตอนนี้เราสร้างหมดทุกที่แล้วนะฮะ
さっさと拠点を設営しろ。早くしねえと手遅れになっちまうぞ。
ก็มาเลยครับไททันก็มาเลยครับ บอกเลย
これで周りの巨人はなんとかなりそうだね。
มา
あとは投石をどうにかしないと。
แล้วครับผม บิสไททันฮะ
あの獣みたいな巨人がこっちに向かってくるぞ。まずいんじゃねえのか。
いや、
โอเคครับ
この機を逃す手はね
งั้นเดี๋ยวเราไปจัดการมันเลยดีกว่ามา
え。あいつさえやっちまえば投石は止まる。
刃もガスも限界だ。お前もその生倉が最後なんだろう。
ああ。でも最後まで諦めるわけにはいかないさ。
มา
このまま。
เรียบร้อยฮะ มาเนี่ย มาเรียบร้อยฮะ มา โอ้ ไอ้ เออ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่ฟื้นตัวหรอกไททันสัตว์ป่า โอ้โห โอ้โหเอ้ย อ่ะ ดูเหมือนไททันสัตว์ป่าจะหนีไม่ได้ครับ
獣の巨人が引いてくぞ。な、やったのか。
いや、巨人はまだうようよしてるぜ。こいつはもう。
โอ้ มาสิ โอ้โหเรานี่คอยปกป้องที่นี่นี่ก็เหนื่อยพอแรงนะเนี่ย จะเอาไงอ่ะ
もう塔が持たねえな。
ไม่มีทาง
俺はよくやった方だと思ってる。
ตึกนี้มันต้องพังเลยแน่
すまね
แบบนี้มันไม่ดีเลย
え。もう。
ต้องขอโทษด้วยนะแต่ขอโทษด้วยนะ เหมือนตัดใจฮะ อะไร เฮ้ย เออ
おい、まだ生きてんのか。
よかった、無事で。
ขอบคุณพระเจ้า
バイたちが
ดูสิ
増えた。
พวกมันฆ่าเขาหมดแล้วเฮ้ย
よせクリスタ、もう塔が
กลับมาเดี๋ยวนี้นะคริสต้าทำอะไรแบบนั้น เออกำลังทำอะไร
私たちの身代わりにナナバさんが、ゲルガーさんが。
นาดาบะครับโดนกินครับ จะโดนกินหรือเปล่า โคนี่ก็ คือแบบ เหมือนแบบว่าตอนนี้ทุกคนนี่เริ่มท้อแล้วฮะ อ๋อได้เป็น Simple Gear มา6อันนะโอ้โห โอเค Simple Gear ครับนาดาบะนะครับผมกับ เกนก้านะครับเกลก้าหรือเปล่าหรือเกนก้าเนี่ยผมอ่านถูกอ่านผิดต้องขอโทษขอประทานอภัยนะฮะ และก็ น่าจะเป็น part ถัดไปนะ น่าจะเป็น part ถัดไปนะครับผมที่ว่าเราจะ ได้รู้ความลับอะไรอีกหนึ่งอย่างนะถ้าเกิดใครชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นการต่อสู้หรือเป็นความลับอะไรเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะผมต่อวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าโยโย่